ทุกคนสวัสดี ตอนนี้เรากำลังจะไปรับโรตีนะคะ เราสั่งโรตีของ Food Panda นะคะ แต่ว่าเราจะไปรับเองนะคะ ได้ลดราคา เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะคะ ไปเลยมีอาไปด้วย มีอาไปรับโรตี ไปรับชาชัก ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับสินค้าเลย ไป โอเคได้แล้วนะทุกคนนี่ <laughs> เดี๋ยวเราไปเปิดที่บ้านกันนะคะ โอเคไปเลย อยากสนุกใหญ่เลย เดี๋ยวเราเดินกลับบ้าน
ทุกคนตอนนี้เรา เดินกลับมาแล้วร้อนมากทุกคน เราสั่งผ่าน foodpanda นะคะ แต่ว่าเราบอกว่าเราจะไปรับเอง เราเดินไปประมาณ2 นาทีจากบ้านนะคะ เขาก็ทำแป๊บเดียวแหละ ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็104 บาทนะคะ ถ้าเราสั่งผ่าน foodpanda นะคะ แล้วก็กดว่าไปรับเองเราจะได้ลด 30% จากราคาปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยนะคะว่าเราสั่งอะไรบ้างนะคะทุกคน ยาจะเอาอะไร ยา รอก่อน ของหมาไม่มีนะ เมียของหมาไม่มี <laughs> เมียก็ไปกับเรานะคะ เมื่อกี้ร้อนมากเลย อันนี้เป็นโรตีไข่นะคะทุกคน น่ากิน ดูสเกอ นะคะ แล้วเขาก็ให้นมมาด้วย เผื่อเราจะโรยเพิ่ม จริงๆเขาโรยมาแล้วหน่อยนึงนะ เราสั่งโรตีไข่นะคะ อันนี้59 บาทนะคะทุกคน เขาก็มัดมาแบบนี้นะทุกคน เนี่ยมัดมาแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นกาแฟชัก อันนี้ชาชัก เนี่ย มีน้ำแข็ง มาให้แบบนี้ แล้วก็มีหลอดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเทกันเลยนะคะ หอมอ่ะ ดูเมี มีอาหอมอะ มีอา <laughs> เธอกินไม่ได้หรอกไม่ใช่ของเธอ มาดมใกล้แท้ ไอ้นั่นดมดมอีกที มันกินไม่ได้เลยลูก กินไม่ได้ หิวน้ำแน่เลย โอเคเดี๋ยวเราไปเทอีก แก้วหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น กาแฟชักนะคะโอเคเทเลยค่ะเดี๋ยวต้องเขย่า เอา ยานี้เป็นกาแฟนะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลยค่ะ กาแฟชักนะคะ ซื้อจากร้านกูโรตีนะคะทุกคนดู ร้อนๆแบบเนี้ยต้องจัดนะคะ วันนี้ร้อนมากมากเลยอ่ะทุกคน นี่มี2แก้วนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ จะได้โอ้ยมีอาง่วงนอนเหรอ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอตัว ก่อนนะคะ เราร้อนมากเลยทุกคน ยายกินไหมนี่ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะทุกคน แพรรี่มีอาร์ Channel ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอ ดื่มกาแฟดับร้อนหน่อยนะคะ บ๊ายบาย